สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ <coughs> ต่างช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อ่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ <coughs> ก็ บรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้ น้ำก็มาเยอะแล้วนะครับ ผมท่วมข้าวแล้วนะครับ ข้างหลังนะครับ ของบ้านน้องปันฝันนะครับ ข้างหลังนู่นเลยนะครับ นู่นนะครับ จะเป็นสีขาวๆจะเป็นน้ำนะครับ ทะเลน้ำทะเลสาบแล้วนะครับ ผมนี่ <laughs> นะครับ วันนี้ก็ ตอนเช้าก็ได้ไป ดูตะข่ายนะครับ ที่พ่อควานได้ใส่นะครับ ดูตะคัดนะครับ ที่พ่อควานได้ใส่ <coughs> ก็ได้หลายตัวนะครับ ก็ได้หลายเยอะนะครับ ก็ได้ปลาเยอะนะครับ ปลาหมอนะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูกับข้าววันนี้นะครับ ผมที่พ่อควานได้มาตอนเช้านะครับ <laughs> ปลาหมอสวยๆเยอะๆนะครับ นี่นะครับเมนู โอ้เมนูนะครับ มีไข่เจียวด้วยนะครับ มีปลาหมอทอดนะครับ แล้วก็ อ่าน้ำพริกปลาร้านะครับ ผมโอ้แบบอร่อยเลยนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ตอนเช้าข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ผม อ่าทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ เวลาสัก กี่โมงนี่ อ่ะเวลาสักสิบโมงเนาะนะครับ หรือเก้าโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็กินข้าวด้วยกันนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ นี่พ่อควานขออนุญาตนะครับ ถ่ายกับข้าวก่อนนะครับ <laughs> กับข้าวอร่อยเลยวันนี้โอ้ กินข้าวด้วยกันนะครับ กด กด <coughs> วันทำอะไร กินหญ้าไหม อืม <laughs> เอาอะไรอ้วน เอ้ย เดี๋ยวจะเอา เอาหญ้าให้อ้วนนะครับ มัดหนึ่ง แต่อ้วนจะทำยังไง อ้วนมา <laughs> เอ้ยเด็กอ้วนเนาะ อืม อืม ทำอะไร เอาไปปัดเล่น โอ้ยเอาไว้ให้แม่ยิงกิน เล่นเฉยเลย นะครับเดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูน้ำนะครับที่ตรงที่พ่อควานได้ใส่ <coughs> ตะคัดนะครับผมนะครับหรือใส่ดางไว้นะครับผมนะครับจะพาไปดูนะครับตรงที่น้ำมานะครับน้ำท่วมนะครับ <laughs> เริ่มที่ทยอยทยอยมานะครับ <coughs> อยู่หลังบ้านนะครับนี่ อยู่หลังบ้าน นี่ก็จะเป็นอ่างของอ้วนอาบน้ำนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ผม เอ็ม เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาไปดูนะครับ ข้างในก็ดูน้ำนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ถึงตรงนี้เลยนะครับ ถึงต้นต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้เลยนะครับ ถึงโก้ไผ่นี้เลยนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ว่าปีนี้จะ จะเยอะเท่าเก่าหรือเปล่าเนาะนะครับ ก็ติดต่อกันสองปีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นปีที่สองนะครับผม <coughs> ว่าจะได้กิน หญ้านะครับ ตามกันแทนานะครับ กินต่อฟางต่อเฟืองเนาะ ว่าจะได้กินปีนี้นะครับ ปีนี้ก็อดอีกนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาก็อดอีกแล้วนะครับผม <laughs> เอาเมื่อวานไม่เยอะขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มาฝั่งนู้นนะครับผม เนี่ย <coughs> เยอะนะครับผม เริ่มมาฝั่งนู้นนะครับ ที่ขาวๆฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นน้ำหมดเลยนะครับ ก็จะ อ่าไหลทะลักมาฝั่งนี้นะครับผมนะครับ ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ผมไปนู่นนะครับ ไปไกล ก็ถึงบ้านนู่นแหละบ้านตะกลางนะครับ หมู่บ้านช้างนะครับผม ก็ เมื่อวานไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นี่ก็เริ่มมานะครับ พ่อควานก็จะใส่ ใส่ตะคัดตรงนู้นนะครับ ตรงไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ตรงไปฝั่งนู้นนะครับ นู่นไปนู่นเลย <coughs> ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับ ว่าจะได้ อ่าเพิ่มเติมจะได้ปลาเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนเช้าพ่อควานก็ดูไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนเช้านะครับ เราก็มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้าวกำลังสวยๆนะครับผมนี่ ข้าวกำลังสวยๆเลยนะครับผม แต่น้ำมาอีกแล้วนะครับ อ่าทั้งที่ฝนไม่ตกนะครับผมแต่น้ำท่วมนะครับ <laughs> เป็นไปได้ไงเนาะนะครับ <laughs> เออ นู่นภาพบรรยากาศนะครับของหมู่บ้าน อ่ะ หมู่บ้านของพ่อควานนะครับ ตรงนี้ ก็จะท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ บางปีก็ไม่ท่วมนะครับ ปีตอนที่พ่อควานมานะครับ ไม่ท่วมนะครับ ได้กินต่อเฟืองอยู่นะครับ อ่าพอมาถึงปีที่สองท่วมนะครับ นี่เป็นปีที่สามก็อีกนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ แต่ก่อนก็ผูกช้างแถวนี้นะครับผมนะครับ ก็ทยอยกันผูกแถวๆนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า ช้างปีตอนมานั้นไม่ไม่เยอะนะครับ ก็พอผูกได้กินนะครับ พอมาเยอะทีนี้มันไม่มีที่ผูกนะครับ น้ำท่วมนะครับ ต้องขึ้นป่าหมดเลย <laughs> โอ้ย นะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับ ผมจะอ่านี่ จะไปดูปลานะครับ จะไปดูตะคัดนะครับผมนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานฝันนะครับ สวัสดีครับ